สวัสดีมื้อกินเจมื้อที่หกจ้า พี่น้องจากกิ๊กซี่กินแซ่บมาแล้วมาแล้ว เปิดคลิปมามื้อนี้กับการเฮ็ดแกงพะแนงแกงกะทิแกงเอียงสักอย่างหนึงนี่แหละจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าแกงแบบเจเด้อจ้าเด้อเมนูหนึงก็สิเป็นผักบุ้งนาไฟแดงจ้า
อีก
พี่น้องจ้าหัวหน้าใหญ่เพิ่นกำลังผัดแซ่บๆนี่แหละจ้าอาหารเจง่ายๆของเฮามื้อนี้รสชาติแซ่บจ้าพี่น้องเช้ามามื้อนี้ก็หุงข้าวไว้ก่อนจ้าพี่น้องจ้าหุงประมาณครึ่งถ้วยก็พอเนาะจ้าเนาะเพราะว่ากินกันสองคนสามคนค่ะพี่น้องบ่กินหลายข้าวสารก็เอามาแตะบ้านเฮาพุ่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้ซื้อดอกจ้าเพราะว่าแม่ยุ่นเพิ่นยกใส่ท้ายรถให้ตลอดและเวลากลับบ้านหุงข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ผักในกระถางของกิ๊กซี่นี่ล่ะจ้าต้นบักฮุงต้นใหญ่แฮงคักพี่น้องจ้าออกดอกบักหลายเลยต้องมาลุ้นกันว่ามันจะติดหน่วยให้บ่เนาะจ้าเนาะกิ๊กซี่สิถ่ายรีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าตื่นเช้ามาลมพัดวีวีเหมือนจะเข้าหน้าหนาวแล้วนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าต้นไม้ต้นไหลก็กำลังงามเนาะภารกิจประจำยามเช้าของกิ๊กซี่กินแซ่บกะสิแบบนี้เลยค่ะหดน้ำต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกับข้าวกับปลาจ้าปลูกอีหยังไว้เฮาหดน้ำดีๆมันก็งามพี่น้องนอกจากจะให้ความร่มรื่นสบายตาตื่นเช้ามาสดใสแล้วแม่นบ่จ้าพี่น้องถ้าเฮามีต้นไม้หลายๆได้เก็บดอกเก็บผลมันไปเฮ็ดกับข้าวได้พร้อมเด้พี่น้องใบกระพงกะเพราใบบักกูดทุกสิ่งทุกอย่างผักแป้นที่ปลูกไว้ตะไคร้หมู่นั่นแม่จ้ากระชายใบยานางต้นขิงต้นข่ามีเบิดทุกแนวนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าเก็บไว้ก็พอได้กินเด้ว่าไปเด้อห้าบาทสิบบาทก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเฮาได้เด้จ้าพี่น้องจ้าอย่าว่าเด้อค่ะเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเฮาบ่ใส่เงินแบบระมัดระวังบ่รัดเข็มขัดไว้แต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะมีปัญหาระยะยาวเด้พี่น้องจ้านี่ล่ะจ้ากิ๊กซี่ไปเลาะตลาดมาพร้อมเด้จ้ามื้อเช้านี้ได้ผักมาหลายถุงแห้งจ้าพี่น้องจ้ามีฮอดผักกันจ่องกำละห้าบาทนึงแม่จ้าพี่น้องอู้ยกำบักใหญ่นึงไว้ถ้ากินกับข้าวปุ้นซาวจ้าพี่น้องจ้าปลาร้าเจเฮาก็ซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าเฮาอย่าไปวัดถึงเฮาจะกินเจเฮาก็สามารถเฮ็ดเมนูแซ่บๆได้คือกันจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าข้อควรระวังก็คือห้ามใส่ผงชูรสหอมกระเทียมที่มีกลิ่นฉุนจ้าใส่ผงฝาไทยแทนเด้อจ้าเด้อใส่หลายก็นัวหลายคือกันจ้าพี่น้องอย่าไปวันบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องมาเบิ่งกิ๊กซี่เฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ามื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเป็นแกงเขียวหวานกะทิแกงกะทิแกงโอ้แกงหยังจักอย่างนี่ล่ะจ้าได้คือกัน
อาหาร ตื่น ไอ แต่ พัก น้อง ได้ กระ บอ ได้ เอา ถึง ใส่ หือ แซ่บ
หมดนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าว่าจะใส่กะทิใส่ผงฟ้าไทยให้มันถึงๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นผัดผักบุ้งนาจ้าหัวหน้าใหญ่เพิ่นก็โชว์ฝีมือจ้าพี่น้องจ้าผงอีหยังเฮาก็ใส่ลงไปเลยจ้าซอสที่มันเป็นเจก็มีหลากหลายก็สามารถซื้อมาใส่ได้เรียบร้อยแล้วจ้าอาหารเจของเฮาไปกินข้าวกันเลยจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าเด้อ
จ้า เรียบ สวัสดีจ้า กินเจมื้อที่หกค่ะพี่น้อ งมื้อนี้ได้หยังกินแหน่หัวหน้าใหญ่
บุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ ซื้อผักมาผัดเองพี่น้องจ๋ามันจั่งรสชาติถูกปากเนาะ ไปซื้อเพิ่นกินหลายมื้อแล้วรู้สึกว่ามันบ่ปานใด อันนี้ก็แกงกะทิเจเฮ็ดเองเด้อค่ะมื้อนี้แซ่บนำกันพี่น้องจ๋าแกงเจใส่บักเขือใส่พริกแกงเจเด้อพริกแกงก็เจเด้อจ้าไปถามซื้อมาเขือหั่นพริกชี้ฟ้าใส่ใส่กะทิข้นๆก็คือแซ่บแล้วมาพี่น้องอิ่มบุญอิ่มใจนำกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำกันซิมเบิ่งอันผัดอันนี้ก่อนแกงกะทิเฮ็ดเองเด้อค่ะพี่น้องอุ้ยข้นๆเลยเฮ็ดเองมันก็แซ่บจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องไปซื้อเขาเจ้าก็ก็สิบ่เข้มข้นเท่าเราเฮ็ดเองเนาะไปจ้าอืมกินไหมยังกินเจมาหกวันเป็นยังเป็นยังไงนะจ๊ะว่าไง
ท้องว่าง
กินเจมาหกมื้อเป็นยังไงเนี่ยรีวิว
เป็นแบบว่า
อืม
ท้องเบาหวิว
ท้องเบาหวิว
ขับถ่ายดี
ขับถ่ายดี
มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
อ่าอิ่มบุญบ่
อือฮึ
หิวบ่อยไหม
ก็กินบ่อย ถ้าเราตั้งใจก็ทำได้
เออแต่ว่ามันจะกินบ่อยหน่อย
อือฮึ
ก็กินไปหิวก็กินไปนั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะเนาะมีโอกาสเฮ็ดก็เฮ็ดจ้าแต่เว้าถึงเรื่องการเฮ็ดบุญก็เฮ็ดได้หลายแบบนั่นล่ะค่ะพี่น้องเอาที่ทุกคนสะดวกเลยจ้าแล้วอยู่ที่ใจเรานี่ล่ะไปวัดทำบุญสวดมนต์ก็ได้บุญหมดทำบุญทำทานได้หมดเลยค่ะพี่น้องค่ะมีโอกาสแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะสะสมบุญไปเนาะจ้าเนาะอย่าเฮ็ดแต่บาปเด้อค่ะ
<coughs>
เฮ็ดบุญนำค่ะไปแอบกินเบียร์บ่นี่
บ่เด้อ
กินเจนั่นแอบบ่
มันบ่มีเบียร์เจแหม
ไปแอบดมก็บ่ได้เดะ
เอ้ย บ่กินบ่กินใจแข็งอยู่
เห็นกลับมาคือเห็นหิ้วกระป๋องเบียร์มาบักหลาย
เบียร์ป๋องลูกน้อง
อืม
ถึงเราจะชอบแต่เรามีความตั้งใจเราก็มุ่งมั่นทำให้ได้ เอาเอาไปให้กี้ดูหน่อยเคยเห็นเร็วๆๆดูน้องดูน้อง
ต้าไหนขอดูหน่อยอะไรอ่ะ มันคืออะไรครับ อะไรต้าเลี้ยงเหรอ
ดังเดียน้องพา
โอ้สองตัวเลย
บึ้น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 
สัตว์เลี้ยงของต้าเหรอสัตว์เลี้ยงต้าน่ากลัวมาก
กินหมดหรือยังข้าวอ่ะ ไปกินน้ำก่อนกินข้าวเสร็จแล้วก็กินน้ำก่อน
บรรยากาศกินข้าวยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้เลยจ้าพี่น้องจ้ามีเด็กน้อยอยู่ใกล้ๆก็พอได้เว้าพอได้หยอกเนาะจ้าเนาะ
โอเคจ้ะพี่น้องขอตัวไปกินข้าวก่อนจั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิ๊กซี่กินแซ่บกับหัวหน้าใหญ่นำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ไปก่อนแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ